สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Dig It ขุดมัน คือเกมนี้จะเป็นเกมญาติห่างๆจาก Fisch นะครับ คือเหมือนว่าตัวละครของเราเนี่ยจะเบื่อจากการตกปลาแล้วอยากจะมาขุดดินนะนะ อันนี้คือผมกดเข้าเกมมาครั้งแรกแล้วนะ เออไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้าง แล้วก็ส่วน gameplay ก็จะเป็นการขุดดินเหมือนกับเอ่อประตามนี้เลยนะ แล้วก็เหมือนว่าจะมี quest ให้เราทำด้วยนะ แล้วเขาบอกว่านี่นายหลงทางหรือเปล่า โอเค เหมือนว่าจะให้เราไปหาเงินจากอะไรสักอย่าง เราน่าจะต้องขุดดินนะ อ้าวอ๋อประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ เออเหมือนจะเป็น tutorial คือ ยู ไอ เหมือนกับเกม Fisch เลยโอ้ไอแถบนี้ก็ยิ่งเหมือนอีก อ๋อ เกมนี้มันต่างตรงที่ว่าเราบังคับตรงจุดกลางนะ เราไม่ได้บังคับไอ้ตรงแถบ เอ่อ แถบสี่เหลี่ยม เนี่ย ก็ประมาณนี้เลยนะ มันจะขยับเป็นเซตนะ มันไม่ได้ขยับแบบเรื่อยๆอ่ะ อ่า พอเราขุดขึ้นมาแล้วเราได้น็อต โอเค มีบอกกิโลด้วย โอ้โห น็อตอะไรวะเนี่ย ใหญ่เหลือเกิน โอเค แล้วก็มาคุยกับ เอ่อ คนขายของ คนขายของก็เป็นหนูนะ รับ เอ่อ ขายเศษขยะ หน้า ยู ไอ อะไรคือแบบเหมือน Fisch มากเลยอะโอเค เราขาย ขายของเราได้เงิน ไม่ดิ เรามาส่ง quest นี่มาโอเค แล้วก็เหมือนจะเราจะได้ quest ต่อไปมาแล้ว ให้เราเดินมาข้างใน ไม่รู้มีอะไร เอ่อ ให้เรามาซื้อพลั่วใหม่เหรอ เออน่าใช่ ตอนนี้เรามีเงิน เอ่อ โอ้โห จนมาก เอ่อ เราซื้อพลั่วใหม่ได้ มีค่า strength ค่า luck โอ้โห เหมือน Fisch เป๊ะเลย ก็ไม่ถึงขั้นเป๊ะหรอก แต่ก็คล้ายๆนะ เอาง่ายๆ มันคือเกม Fisch บนบกนั่นเอง เกมนี้ เอ่อ เรื่องของการควบคุมนี่มันดูง่ายกว่า Fisch นะ เนี่ย เวลากดแล้วมันกดไปเลยอะ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้หน่วงเหมือนเกม Fisch อะนะ ตอนนี้ขุดได้อะไร เราขุดได้ฟันเฟือง โห อันเริ่มเลย แล้วก็มีหนังสือไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เกาะแรกเนี่ย โอเค ตอนนี้ เอ่อ ต้องเก็บให้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบแถมต้องเวลสามด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย ตอนนี้ขุดได้ไหม เอ้ย ตอนนี้ขุดได้ โอ้ยโอ้ยขุดขึ้นมา จึ๊บ นะกระป๋องสี เออ ก็น่าเป็นกระป๋องสีโดนทิ้งแหละ เออ มันน่าจะมีจุดอื่นนอกจากตรงนี้อีกนะ โอ้โอ้ย เอ่อ กระดูกเหรอ ทำไมกระดูกมันเหมือนไม้เลย เอ่อ wooden dog bone อ๋อ มันเป็นกระดูก เอ่อ กระดูก โอ้ย เฮ้ย มันเป็นกระดูกของเล่นหมา แต่อันนี้ผมตกได้แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตก แล้วขุดได้อะไรเนี่ย ขุดได้พิซซ่า มามามี่อ่ะ โอ้ย แต่อันนี้ยาก อันนี้ยาก โอ้โห โอ้ย เฮ้ย อันนี้ยากไป โห ขุดไม่ขึ้น อะไรเนี่ย อุตส่าห์ได้ของดี แต่ว่าพวกเรามันเป็นแค่พวกไม้อะเดี๋ยวฟ้าไม่ได้เจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวค่อยซื้อพวกใหม่ดีกว่า เอ่อ เหมือนว่าผมจะเจอ เอ่อ พวกอะไรอย่างด้วย แล้วมันฟรี เหมือนว่ามันจะฟรีด้วยนะ เอ่อ อย่าบอกนะว่าผมต้อง join group เนี่ย
Later.
โอเค ผม join group มาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเหมือนแบบเขาจะเปลี่ยนบทสนทนาเป็น greeting agent แล้วนะ แล้วก็กดรับเลย อ้าวเฮ้ย โอเคเหมือนว่าผมจะต้องมาคุยกับไอ้นี่ก่อนนะเพราะว่าผมยังกดรับชุบเบิดกดรับพั่วไม่ได้ต้องทำ tutorial ให้เสร็จอันนี้เรามาเออเรามาทำอะไรเนี่ยเรามาซื้อกระเป๋าอ๋อไอ้ตรงนี้ไง เราสามารถจุของได้สิบชิ้นก็ว่าอยู่ ซื้อกระเป๋ามาแล้วเราจุเพิ่มขึ้นห้าชิ้นแล้วก็ไปคุยกับพี่หนูพี่หนูตาเดียวโอเคแล้วให้เราไปเอ่อไปหาพี่หนูคนนี้เหรอ น่าใช่ ให้เรามาหาพี่คูเปอร์ เอ่อ อ๋อสุ่มของอ๋อสุ่มน้ำหนักของนี่ว่าคือมันแบบโยนลงบ่ออย่างงี้เหรอ โอเคมาคุยกันนี่โอเคเราได้ตังค์อ่ะฮะแล้วก็ให้ไปคุยกับเอ่อพี่หนูตาเดียวตอนนี้เราผ่าน tutorial ยังเนี่ยเออเหมือนว่าจะยังแฮะว่าเออ มีคนขุดขีปนาวุธ what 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 the hell bro แล้วมันจะระเบิดไหมเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะคนขายเหยื่อปะดูทรงแล้วน่าคนขายเหยื่อแน่เลยเอ่อประมาณเนี้ยเอ่อขายแม่เหล็กแบบว่าให้เราไปหาเอ่อกล่องแม่เหล็กนะ บางทีเราอาจจะต้องขุดหากล่องแม่เหล็กก็ได้มั้ง เฮ้ยกล่องใช่ magnet ไหม อย่าเรียบร้อยเออว่าแต่กระเป๋านี่กดยังไงนะกด Q โอเคแล้วเราก็มาส่งกับคนนี้ใช่ไหม อ่าแล้วไงต่อ อ๋อฮะโอเคเราเสร็จ quest แล้วที tutorial น่าจะหมดแล้วมั้งเอ่อ strength สิบแปด stamina ลด เดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบอีกทีโหมี passive ด้วยเหมือนในฟิตเลยอารมณ์แบบกลายพันธุ์ไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายพันธุ์อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองขุดดูเดี๋ยวก็จะรู้เองละมั้งรู้จะเห็นผลทันทีหรือเปล่าอ้าวนี่ไงติดเลยแสดงว่าเป็นกลายพันธุ์จริงด้วยอย่า โอเคได้ไม้ดูดซ่วมกลายพันธุ์มาตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วนะเออเดี๋ยวลองขายจะพูดขายปลาไม่ได้ต้องเรียกว่าขายวัตถุดีกว่า โอเคขายแล้วเอ่อได้มาเก้าร้อยดูซิว่าเราซื้ออะไรได้บ้างโชว์อันใหม่ดูซิว่ามันเป็นยังไง stability เออก็ใช้ได้นะแต่ว่าน้ำหนักมันดูน้อยยังไงไม่รู้อันนี้พันห้า อันนี้บวกอะไรบ้างเนี่ย stability คือโอ้โหต่ำมาก น่าจะไม่ดีมั้ง stability เนี่ยอันนี้ค่ารักอืมอันนี้ดูดีนะ สี่พัน เดี๋ยวเก็บตังค์ให้ครบ สี่พัน ดีกว่าเดี๋ยวค่อยซื้อไอ้ super shovel เนี่ย
Later.
โอเคขายไปเลย ตั้งครบ สี่พัน เรียบร้อยอ่ะจ้าเอ๊ตรงนี้มีที่อะไรให้ขุดไหม อันนี้ใครเนี่ย เออเป็น เอ็น พี ซี เราคุยได้เออหมายว่าเขาจะต้องการความช่วยเหลือนะหมาของเขามาติดอยู่ในดินนะไม่รู้ไปทำอีท่าไหน แล้วก็ต้องมาช่วยขุดหานะเออไม่รู้ว่าจะวันทรายหรือเปล่าว่าอะไรวะเนี่ยรูปติดไฟโอเคเดี๋ยวขุดต่อดีกว่าเราต้องมาช่วยหาหมาเจ๊เขานะ ใช่ไหม น่าจะตัวนี้แหละโอ้โหกลมดิกเลยทำไมหมามันกลมเนี่ยนึกว่าก้อนโดนัท มันมันกลมเนี่ยหมาเจ๊ก็กินแซ่บเหลือเกินโอเคเจ๊ผมได้หมามาแล้ว อ่าเราได้ตังมาหนึ่งร้อยบาทโอเคเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเอาหมาเอาหมาไปขายได้คือเหมือนกับว่าเขาไม่จะไม่ชอบหมาตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันแบบกินเปลืองรู้จักขนาดแล้วผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่จิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ยกลมดิกขนาดเนี้ย ออกจะน่ารัก เดี๋ยวลองไปสำรวจที่อื่นบ้างดีกว่าตรงนี้เราเจอกับโจรเหรอคือยังไงให้เราช่วยเปิดเซฟเหรอหรืออะไรอยากทำอะไรสนุกสนุกเปล่าความสนุกเหรอฉันชอบความสนุกเห็นอะไรข้างหลังไหมช่วยฉันทำลายมันหน่อยดิ ด้วยผัวของนายอ่ะเหมือนว่าจะให้เราไปทำลายเจ้าตู้เซฟอันนี้ Open เอ่อเป็น obby เหรอโอเคโอเคปึ๊บกระโดดเออ โอเคถ้าโดนเราไม่ตายแต่ก็เจ็บอยู่โอ๊ยโอ๊ยอ่าเราได้มาแล้วแล้วไงเรา เงินเหรอ อ๋อให้เราขุด เดี๋ยวตู้เซฟเราต้องขุดอีกเหรอเนี่ยโหแล้วในนี้มีของ rare แต่ไม่เป็นไร stability เราสูง เรามาอยู่ในเซฟแล้วนะต้องขุดเงินป่ะ เงินก็อยู่ตรงเนี้ยทำไมเราต้องขุดด้วยเดี๋ยวนะแล้วนี่เราขุดตู้เซฟมาเหรอเนี่ย เราขุดได้ตู้เซฟนะเราน่าจะต้องไปให้ของเขาแล้วโอ้ยแต่เลเซอร์นี่ก็อือหือโอเคเรามาคุยกับเขา ได้เงินโอ้โหหนึ่งพัน ไอ้เนี่ยอุกกาบาตตกแล้วตูมตรงนู้น ลองไปขุดแถวๆนั้นดูไหมเออแต่ก่อนจะไปขุดเราต้องมีเรือก่อนเสียว่าถ้าเรามีเรือแล้วเอ้ยไม่ดิดูเสียว่าเรือราคาจะเท่าไหร่อ่าฮะราคาหนึ่งพันห้าพัน อึบ โอ้โหดำน้ำก็มีออกซิเจน เออมันก็สมควรที่จะมีแหละคือคนเขาแบบโอ้โหขุดกันตึมเลยลองขุดบ้านดีกว่าอุ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้โหคือเปิดมาอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อคือช่วยกันขุดอย่างเงี้ยเหรอแล้วคือเราต้องลุ้นดวงด้วยใช่ไหมเนี่ยว่าใครจะได้ ไม่รู้ว่าคือจะได้ทุกคนหรือเปล่าหรือว่าต้องลุ้นดวงว่าใครจะได้ก็น่าคิดนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้อะไรเลยกว่า
Later.
เอาละตอนนี้ขุดใกล้เสร็จแล้วขึ้นมา อู้ได้เป็นอุกกาบาตจริงด้วยราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ อ๋อแล้วคือได้ทุกคนเลยเหรอ เออดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องแย่งกันเรามาเกาะใหม่ดีกว่าแล้วเกาะใหม่ก็มีพลั่วด้วย ซึ่งพลั่วราคา สองหมื่นห้าพัน ให้ตายสิ เออผมได้เอ่ออะไรเนี่ยกระปุกหมูเหรอเอ้ยสัตว์ขี่อันนี้นะหมูเด้งคือหมูหมูที่เด้งได้ ก็นี่สินะหมูเด้งของแท้ เสียว่า ในนี้มีอะไรในนี้มีถ้ำ อู้ถ้ำฟอสซิลเหรอ อืมน่าสนใจ อูกะอูกะอ่ะเนี่ยเราคุยกับเขาได้ไหม เพราะว่าโบเกอร์ need food เหมือนว่าให้เราไปขุดอาหารสิบชิ้น โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มขุดอาหารกันเลยดูซิว่าเราจะได้เปล่า ตอนนี้เราก็สำเร็จ quest แล้ว แล้วก็เอา quest ไปส่ง ตอนนี้กลับมาที่ถ้ำเดิมแล้วนะเรามาส่ง quest นะได้มาสี่พันห้า quest complete เรียบร้อย เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ เกมนี้ถือว่าเล่นเพลินใช้ได้นะครับ คือเหมือนกับว่าคุณเล่นเกม Fisch จนตันแล้ว แล้วก็อยากรอ Fisch อัปเดตเนี่ย สามารถเล่นเกมนี้ฆ่าเวลาได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้บ๊ายบายครับเออไปไปมาๆก็เล่นเพลินเหมือนกันนะ